กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้มือใหม่ขายเหรียญ channel จะมาพูดถึงธนบัตรแบบสิบสองนะฮะชนิดราคายี่สิบบาทครับพศสองห้าสองสี่นะครับผมมีคนประกาศรับซื้อใบละ แปดหมื่นหกพัน บาทไม่จริงนะครับผมอย่าไปเชื่อนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาความจริงกันนะฮะไปกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับผมทุกๆคนเลยนะฮะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ ผมขอออกตัวไว้ก่อนครับสำหรับคอมเมนต์ที่แบบไม่พอใจหรือไม่ถูกใจผมนะฮะ คือช่องผมเป็นช่องรีวิวเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่านะฮะแล้วเหรียญที่ทำคลิปออกไปแบงก์ที่ทำคลิปออกไปนะฮะ ถ้าใครสนใจซื้อผมต้องการขายนะครับไม่ใช่ว่าทำคลิปบางคนถามว่าทำคลิปเพื่ออะไร ทำคลิปเพื่อผมจะรีวิวหาความจริงแล้วก็ผมขายนะฮะไม่ใช่ว่าทำคลิปแบบเล่นๆนะครับผม คือผมคงไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นนะฮะ โอเคไหมครับก็ประมาณนี้นะครับผมหรือใครที่ไม่ชอบหรือไม่สะดวกก็ไม่ว่ากันนะครับผมเลื่อนผ่านไปก็ได้นะฮะไปดูช่องอื่นนะครับผมก็ช่องผมก็ตรงๆอยู่แล้วนะฮะ ผมถามหน่อยถ้าผมไม่ซื้อมาแล้วผมจะทำคลิปได้ยังไงนะฮะคลิปผมเป็นพันๆคลิปนะฮะไม่ใช่น้อยๆนะครับผมโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป พระเจ้าไม่น่าเชื่อนะครับผมมีบางช่องประกาศไม่ใช่บางช่องนะครับผมมีหลายช่องมากนะฮะ รับซื้อธนบัตรแบบสิบสองนะครับผมชนิดราคายี่สิบบาท รัชกาลที่เก้าปีพศสองห้าสองสี่นะฮะหรือบางคนก็แล้วแต่ภาษา แบงค์ภาษา นักสะสมเขาเรียกกันนะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับผมธนบัตรแบบสิบสองก็ได้นะฮะหรือแบงค์ยี่สิบบาทแบบสิบสองก็ได้นะฮะหรือพระทรงม้าด้านหลังจะเป็นพระทรงม้าก็ได้นะครับผม แล้วแต่คนจะเรียกนะฮะอันไหนก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ ก็ แบงค์ยี่สิบบาทแบบสิบสองใบนี้นะฮะมีบางช่องประกาศรับซื้อนะครับผมให้ราคา แปดหมื่นหกพัน บาทบ้าง แปดหมื่นหกร้อย บาทบ้าง หกแสน บาทบ้างจริงไหมนะครับผมตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะครับไปกันเลยครับไป โอเคนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็เอาเป็นว่าผมขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้ว คือไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแค่นั้นครับไม่คือไม่ต้องอิจฉานะครับไม่ต้องคือไม่ต้องคอมเมนต์ถามผมว่าคือผมว่างงานเหรอไม่มีงานทำเหรอ คือนึกออกไหมครับ ผมมีงานทำนะครับไม่ใช่ไม่มีงานทำนะฮะ ที่ผมทำคลิปเนี่ยความชอบส่วนตัวนะครับถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องดูนะฮะช่องผมบางคนก็ถามว่าเอาไม่รับซื้อแล้วทำคลิปทำไมความชอบส่วนตัวนะครับใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผมช่องผมรีวิวเหรียญแล้วก็อันไหนที่ผมทำคลิปออกไปผมขายผมก็พูดขนาดนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ ซื้อนะครับผมซื้อราคาหลักความเป็นจริงนะฮะไม่ใช่ซื้อมั่วซั่วเป็นเป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่นผมไม่ซื้อนะครับผมซื้อแค่หลักสิบหลักร้อยนะฮะ โอเคนะครับผมเข้าเรื่องกันเลยนะครับธนบัตรใบนี้นะครับผมมีบางช่องเขาประกาศรับซื้อใบละ แปดหมื่นหกพัน บาทถึง หกแสน บาทจริงไหมนะฮะไปหาความจริงกันนะฮะไปกันเลยครับไป โอเคนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะผมต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ผมพูดมากไปหน่อยนะฮะเพราะว่าผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะฮะ ผมไปขายของอยู่นะครับผมก็ ก็สองสามเดือนแล้วผมไม่ค่อยได้ทำคลิปนะฮะก็ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับส่วนคอมเมนต์ที่ว่าผมไม่ได้ตอบบางคนนะฮะที่เข้ามาถามว่า ทำคลิปเฉยๆหรือหรือว่าทำคลิปเล่นๆทำคลิปเพื่ออะไร คือคือผมต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับผมไม่ใช่ปรมาจารย์ผมก็เป็นนักสะสมมือใหม่เหมือนกันนะฮะ คือทำช่อง YouTube นี่ก็คือว่าความชอบส่วนตัวนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเหรียญที่ผมสะสมไว้พระที่ผมสะสมไว้ บางอย่างผมก็ซื้อมาเก็บไว้นะฮะแล้วก็เอามาทำคลิปแล้วก็เอามารีวิวแล้วก็เอามาขายแค่นั้นเองครับจุดประสงค์ไม่ได้มีอะไรนะฮะ คือหลักความเป็นจริงก็คือว่าหาความจริงนึกออกไหมฮะ ข้อมูลก็อาจจะไม่เต็มร้อยนะฮะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรแต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่าคือไม่อยากให้คนดูนะครับบางคนนะครับคนที่ไม่ทราบเกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่านะฮะราคา นึกออกไหมฮะ จะได้รู้ ราคาความเป็นจริงนะฮะโอเคครับก็ ก็ผมจะรีวิวแล้วนะครับโอเคนะครับผม เอฟ ซี นะครับก็จะเป็นธนบัตรแบบสิบสองนะฮะ โอเคนะครับผมก็จะเป็นธนบัตรแบบสิบสองนะครับชนิดราคายี่สิบบาทนะฮะรัชกาลที่เก้านะครับผม ก็เริ่มออกใช้นะครับผมวันที่สิบแปดนะฮะธันวาคมปีพศสองห้าสองสี่นะฮะ สำหรับขนาดธนบัตรนะฮะความกว้างของมันนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง เซนนะครับและความยาวของมันนะฮะอยู่ที่ สิบสามจุดแปด เซนนะฮะ ก็ราคานะฮะอยู่แค่หลักสิบแล้วแต่นะหลักสิบหลักร้อย หรือ บางคนก็บอกว่ามีหลักพันหลักหมื่นอันนั้นเขาเขาซื้อขายเป็นแหนบนะฮะ นึกออกไหมฮะ ไม่ใช่แค่ซื้อแค่ใบสองใบนะฮะอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะฮะ คือผมอาจจะข้อมูลไม่แน่นนะครับผมแต่ว่าเรื่องราคาเรื่องความจริงผมมีแน่นอนนะครับอย่างอื่นอาจจะไม่ค่อยได้เก่งนะฮะ ก็เอาเป็นว่ามันมีหลายช่องมากนะครับบางช่องก็ประกาศรับซื้อใบละ แปดหมื่นหกพัน บาทไม่จริงนะฮะและบางช่องก็ใบละ หนึ่งหมื่น บ้าง หกแสน บ้างไม่จริงนะครับผมโอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของธนบัตรแบบสิบสองกันต่อเลยนะครับไป
But have you ever thought, what if this is all just a dream? I dream about things way beyond this atmosphere. You stop trying so hard. And you surrender to the knowing that you don't know anything. If the empty space would make me go insane. Imagine floating weightless, like a satellite through a black sky.
โอเคนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าหากผมพูดผิดพลาดกันนะก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็เอาเป็นว่าสุดท้ายนี่นะฮะก็จะเป็นธนบัตรแบบสิบสองนะฮะชนิดราคายี่สิบบาทรัชกาลที่เก้านะฮะเริ่มประกาศออกใช้วันที่สิบแปดนะฮะธันวาคมปีพศสองห้าสองสี่นะฮะขนาดธนบัตรกว้าง เจ็ดจุดสอง เซนยาว สิบสามจุดแปด เซนนะฮะ เป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะฮะก็จะเป็นแบงค์เขียวๆแบงค์ขาวๆนะฮะ ส่วนด้านหลังนะฮะด้านหลังก็จะเป็นแล้วแต่บางคนนะครับบางคนก็เรียกพระทรงม้านะฮะ ก็จะเป็น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผมก็จะเป็นด้านหลังก็จะมีปีพศนะฮะ ปีพศสองสองเจ็ดเจ็ดถึงสองสามสองห้านะฮะ ส่วนราคานะครับตามที่ผมบอกนะครับผมไม่จะไม่การันตีนะครับแล้วแต่คนซื้อคนขายนะครับแต่เอาเป็นว่าอย่าไปหลงเชื่อนะราคา อย่าว่าหลักแสนหลักหมื่นนะครับหลักพันยังไม่ถึงนะฮะโอเคนะครับก็เอาเป็นว่าแค่นี้นะฮะ โอเคนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ใครที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแค่นี้นะแค่นี้เองนะฮะผมไม่ได้กวนตีนนะครับผมชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะฮะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้านะฮะผมจะมารีวิวนะครับผมก็จะเป็นธนบัตรแบบสิบสองนะฮะชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับผมก็เริ่มออกใช้วันที่หกเมษายนสองห้าสองหนึ่งนะฮะ สำหรับขนาดของมันก็อยู่ขนาดความกว้างของมันก็อยู่ที่ แปดจุดศูนย์ เซนนะครับยาว สิบห้าจุดสี่ เซนฮะ หรือแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผมแบงค์หนึ่งร้อยบาท หรือแบงค์หนึ่งร้อยบาทแบบช้างแดงหรือว่าแบงค์ร้อยช้างแดงแล้วแต่คนจะเรียกนะฮะ ราคาหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนจริงไหมอย่าลืมกดกระดิ่งกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับไป